คดีนี้ไปดูการออกกำลังกายที่ออกกำลังเต็มๆ
ผมดาบตำรวจณัฐวัฒน์ มานะดี ผู้บังคับหมู่ฝ่ายกีฬากองสวัสดิการ สำนักงานกำลังพลสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็วิ่งออกกำลังกายตอนเช้า
พี่คนนี้เป็นตำรวจนี่กำลังวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าอยู่ครับใช่เลยตำรวจไทยต้องฟิตหน่อย เฮ้ยกระชากกระเป๋ากระชากกระเป๋าโอ้โหไอ้โจรดวงกุดมากระชากกระเป๋าตอนหน้าตำรวจดวงแกได้ตกแล้วล่ะจัดการเลยพี่ตำรวจ เอาเฮ้ยหนีไปแล้วหนีไปแล้วหนีไปก่อนอีกแล้วช่างมันเอานี่ก่อนเอาให้อยู่ครับ กระโดดถีบเลยเว้ยลอย ลงไปแล้ว
อ๋อ ยุ่งเหรอยุ่งนักใช่ไหมมันขึ้นมา
เอาไอ้นี่เห็นเขาเสียท่ามันแหวงกลับมาเล่นเขาเอาแย่แล้ว
เฮ้ยข้าขอด้วยข้าขอด้วย
เฮ้ยไม่ใช่เทกระจาด
มึงยุ่งนัก
ก็ดูมันกลับมายำตำรวจโอ้ย
เขาเป็นพลเมืองดีพวกแกทำอย่างนี้เขาได้ยังไง
อ๋อนี่ก็ยุ่งอีกคนเหรอ
เฮ้ยเจ๊อย่ายุ่งตำรวจเขามารับเท้าแทนไปแล้วอย่าแย่ให้มันหันเท้ามาทางเจ๊อีกเด้
อ๋อได้
เฮ้ย นั่นหักแม่โอ้โหโอ้โหฟิตโอ้โหสุดยอดโอ้โหมันจีจ้านี่หว่า เฮ้ยตามเรื่องเฮ้ย โอ้โหเฮ้ยโอ้โหหักทับโอ้โหสุดยอดเลยเจ๊เจ๊เล่นสเละเลย โอ้ยเจ๊โอ้โห โอ้ยหักทับตับแตกแล้วไอ้โจร โอ้ยเอาเข้าหน้าเลย
เฮ้ยน้องเป็นไงบ้างน้องไม่ต้องเป็นห่วงนะน้องปลอดภัยแล้วพี่จัดการมันเรียบร้อยหมดแล้ว
สุดยอดเจ๊เล่นสเละเลย
น้องสบายใจได้น้องเป็นพลเมืองดีพี่ดูแลเองพี่จัดการเองน้องเป็นไงบ้างโอเคไหมไม่ต้องเป็นห่วงเลยน้อง
โอ้โหขวัญเอ๋ยขวัญมานะพี่ตำรวจว้ายเฮ้ยสอบผิดข้างกันแล้วมันสลับหน้าที่กันตอนไหนวะเนี่ยว่าแต่เจ๊เก่งว่าพี่ตำรวจวันหลังจะช่วยใครเนี่ยต้องดูก่อนอย่าผีผามเผื่อเขาช่วยตัวเองได้เจ๊เก่งว่า
命运在冷笑，暗示前无路。浮云由身边发出警告。
แล้วคนขับนี่มันก็ ขับมืดออกไปก่อนเหลือคนหนึ่งโดดถีบเลยพลาดท่าเสียหลักตกไปลงในคลองน้ำข้างถนนสะบักสะบอมกระโปรงกระเป๋าได้คืน
ไม่ต้องอายนะเพราะบางทีสตรีบางคนก็เข้าข่ายเกินคาด
ขอขอบคุณดาบตำรวจณัฐวัฒน์มานะดีผู้บังคับหมู่ฝ่ายกีฬากองสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติเจ้าของเรื่องผู้หญิงช่วยตำรวจ